บทเรียนสะบาโตไตรมาสที่ 2 ปี 2023 ข่าวทูตสวรรค์สามองค์
บทที่ 7 สำหรับวันที่ 13 พฤษภาคม คศ 2023 การนมัสการพระผู้สร้าง องค์พระผู้เป็นเจ้า และพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับพระสิริ พระเกียรติ และฤทธานุภาพ เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่ง และสรรพสิ่งก็ดำรงอยู่ และถูกสร้างขึ้นตามพระประสงค์ของพระองค์ วิวรณ์บทที่ 4 ข้อ 11 จงอ่านข่าวสารทั้งหมดของทูตสวรรค์องค์แรก วิวรณ์บทที่ 14 ข้อ 6 และ 7 องค์ประกอบทั้งหมดนี้สัมพันธ์กันอย่างไร ข่าวประเสริฐนิรันดร์ การเทศนา การยำเกรง และการถวายพระสิริแด่พระเจ้า การพิพากษา การนมัสการ ข่าวสารนี้จะมีความหมายหรือไม่ หากโลกของเราเกิดจากความบังเอิญ และผู้ที่รอดชีวิตคือผู้ที่เหมาะสมที่สุด โลกของเราเป็นผลมาจากการกระทำด้วยความรักของพระผู้สร้างของเรา จงนมัสการพระผู้สร้างของเรา ใครคือผู้ที่เรานมัสการ ผู้มีส่วนร่วมในความยากลำบาก ข้าพเจ้าคือยอห์น พี่น้องของท่านทั้งหลาย ผู้มีส่วนร่วมในความยากลำบากและในอาณาจักร และในความทรหดอดทนในพระเยซู ข้าพเจ้ามาอยู่ที่เกาะปัทมอส เพราะเหตุพระวจนะของพระเจ้า และคำพยานของพระเยซู วิวรณ์บทที่ 1 ข้อ 9 ยอห์นปฏิเสธที่จะนมัสการโดมิเชียนจักรพรรดิโรมัน ดังนั้นท่านจึงถูกเนรเทศไปยังเกาะปัทมอส ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งของประเทศกรีก ที่นั่นยอห์นถูกปฏิบัติเหมือนอาชญากรทั่วไป แต่พระเยซูพระผู้ทรงสมควรจะได้รับการนมัสการมาเยี่ยมท่าน วิวรณ์บทที่ 1 ข้อ 17 และ 18 ยอห์นได้รับนิมิตแห่งความหวัง คำตักเตือนและกำลังใจ นิมิตเหล่านี้อธิบายว่า ช่วงเวลาแห่งการทดลองที่จะมาถึงนั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไร วิวรณ์บทที่ 3 ข้อ 10 การนมัสการพระผู้สร้างของเราเป็นการนมัสการที่แท้จริง ที่จะมอบกำลังแก่เราในยามทุกข์ยาก พระผู้สร้าง จงเงยตาของพวกท่านขึ้นแล้วมองดูว่า ใครสร้างสิ่งเหล่านี้ พระองค์ทรงนำพวกมันออกมาเป็นกลุ่มๆตามจำนวน เรียกชื่อของมันทั้งหมด เพราะพลังของพระองค์นั้นมีมากมาย และกำลังของพระองค์นั้นใหญ่หลวงนัก จึงไม่ขาดหายไปแม้แต่ดวงเดียว อิสยาห์บทที่ 40 ข้อ 6 อาจมีดวงอาทิตย์ที่เป็นดาวเคราะห์แบบเดียวกับดวงอาทิตย์ของเรานับล้านดวง แต่ดวงอาทิตย์ของเรานี้เป็นเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ในดวงอาทิตย์ ดวงดาวแสนล้านดวงในกาแล็กซีของเรา และกาแล็กซีนี้ก็เป็นเพียงหนึ่งใน2 ล้านล้านกาแล็กซีที่เรามองเห็นได้จากแผ่นดินโลก ทั้งหมดนี้เป็นการทรงสร้างของพระเจ้า พระธรรมวิวรณ์สนับสนุนให้เรานมัสการพระผู้สร้าง คือนมัสการพระเจ้าผู้แสนประเสริฐและไร้ขอบเขตจำกัด เราสามารถเห็นอำนาจการปกครอง พระสติปัญญา และการสรรสร้างของพระองค์ ได้แม้ในสิ่งเล็กน้อยที่สุด พระเจ้าถูกกล่าวถึงในฐานะพระผู้สร้างเพียงพระองค์เดียว ตั้งแต่ข้อพระคัมภีร์ข้อแรกของพระคริสตธรรมคัมภีร์ ปฐมกาลบทที่ 1 ข้อ 1 และอิสยาห์บทที่ 44 ข้อ 24 พระองค์ผู้ทรงห่วงใยเรา แต่บัดนี้ ยาโคบเอ๋ย พระยาเวห์ผู้ทรงสร้างท่าน อิสราเอลเอ๋ย พระองค์ผู้ทรงปั้นท่านตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกเจ้าตามชื่อ เจ้าเป็นของเรา อิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 1 พระผู้สร้างของเราไม่ใช่พระเจ้าที่อยู่ห่างไกล พระองค์ทรงอยู่ใกล้เราแต่ละคน กิจการบทที่ 17 ข้อ 27 พระองค์ทรงดูแลเรา สดุดีบทที่ 3 ข้อ 5 และโคโลสีบทที่ 1 ข้อ 17 และทรงห่วงใยทุกคน 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อ 7 พระเจ้าองค์ผู้สูงเด่นและสูงส่ง ผู้ทรงดำรงอยู่ในที่สูงและบริสุทธิ์ ทรงอยู่เคียงข้างผู้สำนึกผิด และมีวิญญาณจิตที่ถ่อม อิสยาห์บทที่ 57 ข้อ 15 นอกจากพระเจ้าจะทรงสร้างและทรงอุปถัมภ์เราแล้ว พระองค์ยังทรงทำให้เราเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 17 พระองค์ทรงประสงค์ที่จะเปลี่ยนเรา และหล่อหลอมเราให้เป็นตามพระฉายาของพระองค์ พระองค์ทรงปรารถนาที่จะเห็นเราเปิดใจต่อพระองค์ เพื่ออัญเชิญพระองค์มาสถิตอยู่กับเรา วิวรณ์บทที่ 3 ข้อ 20 การทรงสร้างหรือทฤษฎีวิวัฒนาการ ทฤษฎีวิวัฒนาการกับการทรงไถ่ องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับพระสิริ พระเกียรติ และฤทธานุภาพ เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่ง และสรรพสิ่งก็ดำรงอยู่ และถูกสร้างขึ้นตามพระประสงค์ของพระองค์ วิวรณ์บทที่ 4 ข้อ 11 คนส่วนใหญ่เชื่อว่าโลกนี้เกิดขึ้นจากกระบวนการวิวัฒนาการ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ขึ้นอยู่กับความตาย และการอยู่รอดของผู้ที่เหมาะสมที่สุด พระเจ้าไม่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการดังกล่าวนี้ได้ เรามาดูกันว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น หากจำเป็นต้องมีการตายก่อนเพื่อนำมาซึ่งชีวิตใหม่ ความตายควรเกิดขึ้นก่อนความบาปของอาดัมและเอวามานานแล้ว โรมบทที่ 5 ข้อ 12 ในกรณีนั้น เหตุใดพระเยซูต้องสิ้นพระชนม์ในเมื่อพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างความตายเพื่อสร้างจักรวาลขึ้นผ่านทางวิวัฒนาการ การมองว่าวิวัฒนาการเป็นกระบวนการทรงสร้างของพระเจ้า ถือเป็นการปฏิเสธคำสอนของพระคัมภีร์ ความเชื่อเช่นนี้ทำให้การถวายบูชาของพระเยซูไร้ค่า และทำลายความหวังทั้งหมด ดังนั้น ข่าวสารนี้จึงมีความสำคัญในเวลานี้ นั่นคือ จงนมัสการพระผู้สร้าง จงนมัสการพระผู้สร้างและพระผู้ไถ่ พระยาเวห์ผู้ไถ่ของเจ้า ผู้ปั้นเจ้าตั้งแต่ในครรภ์ตรัสดังนี้ว่า เราคือยาเวห์ผู้ทรงสร้างทุกสิ่ง ผู้ขึงฟ้าสวรรค์แต่ลำพัง ผู้กางแผ่นดินโลกด้วยตัวเอง อิสยาห์บทที่ 44 ข้อ 24 พระผู้สร้างถูกกล่าวถึงในฐานะพระผู้ไถ่เช่นกัน พระเจ้าไม่ได้ทรงละทิ้งผู้ที่พระองค์ทรงสร้าง หลังจากที่พวกเขาได้กบฏต่อพระองค์ ในทางตรงกันข้าม พระองค์เสด็จลงมายังดาวเคราะห์ดวงน้อยของเรา และบังเกิดเป็นมนุษย์เหมือนเรา พระองค์ทรงรับความบาปของเราไว้บนตัวพระองค์เอง และสิ้นพระชนม์บนกางเขน เพื่อไถ่เราให้พ้นจากบาป อิสยาห์บทที่ 53 ข้อ 6 และทิตัสบทที่ 2 ข้อ 13 และ 14 เราทั้งหลายถูกเรียกให้นมัสการพระองค์ ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก และผู้ทรงถ่อมตัวลง ทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณา กระทั่งมรณาบนกางเขน ฟีลิปปีบทที่ 2 ข้อ 8 ธรรมชาติเป็นพยานได้ว่า พระองค์ผู้ทรงฤทธานุภาพนิจนิรันดร ทรงกอบด้วยพระคุณความดี พระเมตตา และความรัก ทรงเป็นผู้สร้างแผ่นดินโลก และโปรดเติมเต็มโลกนี้ด้วยสรรพสิ่งที่มีชีวิต และความสุขที่เปี่ยมล้น แม้อยู่ในสภาพที่เสื่อมเสียไปก็ตาม สิ่งสารพัดยังคงสำแดงถึงพระหัตถกิจของพระผู้ทรงเป็นจอมโยธาที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าเราจะหันไปในทิศใด เราจะได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า และเห็นหลักฐานแห่งพระคุณความดีของพระองค์ สรรพสิ่งต่างบอกถึงการดูแลเอาใจใส่ อย่างอ่อนโยนดุจดังบิดาของพระองค์ และทรงพระประสงค์ที่จะทำให้บุตรทั้งหลายของพระองค์มีความสุข